Tiger ทูคือสูงสุด อะไร <laughs> เดิน เหมือนเดินอยู่หลังบ้านงั้นน่ะ เฮ้ย <laughs> เอ้า ไม่ย้อยเลย <laughs> กะย้อยมันไม่ย้อยวะ สวยเลยแคปบีได้ อุ้ยของพื้นที่ดีด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นทำดีต่อไปนะ อย่าเพิ่งระเบิด เอา ไม่มอง ไม่มอง โอ้ยเชนกันสวยว่ะ เชนกับ ไอ เอส เฮ้ย อืม ไปยัง อ่า <laughs> เฮ้ย เนี่ยตายสามคนน่ะ ตายทั้งสามคน <laughs> โอ้ยถึกว่ะ เอ้ย เอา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 อีกคนนึงเอา เฮ้ยเหี้ย เอ้ยมันต้องเจอดาวเลทมาถึงจะมัน พอเจอไม่ตึงก็คือเจอไม่ตึงเลย พอเจอตึงก็คืออะไรวะเลย โอ้ เสียง เสียงเฮฟวี่ ไอ้โอ้โห เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวนะ ไอ เอส ยิงไม่เข้าเหรอ เอ้ย อะ <laughs> แล้วเราไปบังทางกระสุนใน เอ็ม หก ด้วยนะ ยิงไปแล้ว อุ๊ย อืม โอ้ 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 ไม่ ไม่มีสโมก ไม่มีสโมก อื้อหือ ทะลุทุกอย่าง บนโลกใบนี้ ซ่อมได้ใช่ไหม โอ้ ทะลุทุกอย่างบนโลกใบนี้ แม่งสมกับคำว่าเธอดีเกินไปฮะ ดีเกินไป ไม่ไม่ตาย มันทะลุ อืมไม่ให้กิน ไม่ให้กินแน่นอนอ้าว แย่ละ ไอ้นี่หันหลังเท่ากับว่า มีใครสักคน พยายามจะตุ๋ย อ้าว ฮัลโหล โอ้โห สโมก เอ้ย อย่านะอย่านะอย่านะอย่ายิงสปอตนะ เดี๋ยวทีมมันรู้ว่าอยู่ สวัสดีครับ ปืนแม่งเจาะดีนะนี่อ่ะ แต่มันดีเกินไป <laughs> สวัสดีครับเป็นไงยิงปืนทิ้งไหมอ้าว <laughs> ดีเกินไป <laughs> อุ้ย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  ถอยเลยถอยเลย อันตรายละ เฮ้ยไล่เหรอตีเหรอ เค โคตรโหดเลยพลี ไม่ต้องมานั่งแบกคนเดียวอีกต่อไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแค้นหรอแค้นหรอ แค้นหรอเอ้ย เอ็ม จี เอ็ม จี พัง เอ๋เออ เรียบร้อย ไปคู่ โป๊ะ เห็นหรือเบอร์ <laughs> แฟนเซอร์ ลากไปด้วยดีกว่า ไปเราไปด้วยกัน <laughs> ไปกันเถอะ <laughs> ยี่ ไปกันเลย โอ้ย ทำไมมันไม่มันไม่ไหลมาดีๆวะ มันต้องไหลแบบนี้วะเนี่ย โหแล้วความเร็วแม่งแย่มาก ตัดทิ้งเลยแล้วกันนะ <laughs> โอ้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  โอ้ยไทเกอร์กันเหรอ <laughs> เฮ้ยแล้วไอเอเอเปิดประทุนไปไหนแล้วอ่ะ มีแต่ออสวิน รอได้เลย นั่นแหละ นี่ไง <laughs> Thank you ไหนเขาเป็นใคร ยิงสปอตได้ไหม อ๋อ ไทเกอร์ ไม่ตาย <laughs> โอ้ยโอ้ มันไม่ใช่ว่า โอ้ย เมาส์นี่อาหารอร่อย ไม่ใช่ดิ เมาส์มัน มันก็ไม่ธรรมดานะตัวมันอะ นี่ไง ช้า นี่ยิงทิ้ง ไม่มี เอช เอ สวย <laughs> ไม่ให้ยิง นี่ไง สามสี่สู้เมาส์ซึ่งหน้า เอามาสู้ได้เว้ยแต่คือ ก่อนที่จะได้สู้อ่ะ ฉันตายไปแล้ว <laughs> อย่างน้อยก็ต้องมาเยอะๆหน่อยนะ นี่ไง เอาไปเลย อ๋อ ไทเกอร์ ไทเกอร์หนึ่ง แบบบางกรอบ เอ๋ยยา อืม แล้วทีเดียว ไอ เอส มันกระจุกอะ อืม ยืด เฮ้ย <laughs> ยืด ได้นะ ได้เลยนะ รอรับได้เลย อืม ตายไปสอง แล้วเอากระสุนมาน้อยด้วย มันก็เลยไม่ตาย ต้องเอากระสุนเยอะถึงจะตาย เฮ้ย มีไอ้นั่นด้วย ไอ้อะไรก็ไม่รู้ Among Us เนี่ย อุ๊ย เรียบร้อย ลูกเหม่งไปทีนึง วิ <laughs> <laughs> ยิงติดปืนเมาส์ยิงติดปืนเพื่อนตัวเองเฮ้ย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 เยอะ เอ้ยเข้าเว้ยเอาไปดิ เย้ย เดี๋ยว เข้าเหมือนกัน ยอมก็ได้ เอ่อ I'm sorry <laughs> โอ้โห ยิงเข้าด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ โอ๊ย อยู่ไหนวะไม่เห็นอ๋อขวา ไอ้ยืนเนียน เรียบร้อย แห้งแล้ว